ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี วันนี้พามาดูคูโบต้า l ซี เจ็ดศูนย์แปด ธรรมดา ไม่มี ไออะไรวะ เอส พี ป่ะ ดันดิน ปรับพื้นที่ปั้น คันแทนา นี่ครับ มันเป็นพื้นที่ขั้นบันไดลงไปนี้ ลงไปนี่ ตัวนี้แกก็น่าจะทำต่อแล้วมั้ง แล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งที่แกทำมาแล้ว รถลุงเองครับ ลุงในบ้านนี่แหละ รู้สึกว่าแกน่าจะไปทำไอ้คัดท้ายใหม่ หรือภาษาบ้านๆก็ขี้เมา จะเดินไปก็กลัวจม ดินอย่างไม่แน่น น่าจะจบแล้วละมั้งนี่ผมว่า เดิมๆครับ ไม่มีแต่ง กวนาเดิม เดิมหมดทุกอย่างครับคันนี้ยกเว้นกระทะ เปลี่ยนไปแล้ว กระทะหลังคู่หนึ่ง ดูดูดูแกจะออกฝั่งไหนวะ อ๋อ แกมีทางออกของแกอยู่ อยู่เขตตำแยหนองเม็กครับ ราคาเป็นกันเองครับ เขตน้ำเกี้ยง พายุ ไกลๆแค่ไหนเราไปได้หมด อันนี้ล้อเล่นนะครับ พูดเล่นพูดเล่น แต่ถ้าราคาดีดีไม่ดีแกก็ไปนะ พามาดูเทคนิคการปรับพื้นที่ เดิมทีก็จะประมาณนี้แหละ นี่นะ เป็นขั้นบันไดเป็นเหมือนนาขั้นบันได แล้วก็ไล่ดินออก ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ